สวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับจะพานะครับท่านผู้ชมนะครับ มารู้จักกับไม้พุ่มชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไม้ที่จะว่าแปลกก็แปลกนะครับ จะว่าไม่แปลกก็ไม่แปลกนะครับ ไม้พุ่มชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าต้นพุดดงนะครับผม ต้นพุดดงบางคนเขาอาจจะเรียกว่าหนามเลี๊ยบเทียมนะครับผมต้นไม้ชนิดนี้นะครับผม เป็นไม้พุ่มนะครับ ที่เป็นไม้พื้นเมืองของไทยเรานะครับผมจะเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดปีนะครับในทางภูมิทัศน์นะครับต้นพุดดงนะครับก็สามารถนะครับนำมาปลูกนะครับเพื่อบังเป็นแนวสายตาก็ได้ครับเพราะว่าการที่บางทีบางครั้งอาจจะมีแสงแดดนะครับส่องทะแยงเข้ามาตาม ตัวบ้านเรานะครับเราอาจจะปลูกตามแนวรั้วก็ได้ครับทรงพุ่มเขาก็ไม่ได้แตกพุ่มกว้างมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ใช้เป็นไม้ที่ปลูก บังเป็นแนวสายตาหรือบังแสงแดดที่จะส่องทะแยงทางด้านข้างได้นะครับผม แล้วก็สามารถนะครับอยู่พื้นที่ที่มีแสงแดดจัดได้นะครับลักษณะของดอกนะครับดอกของพุดดงนะครับถ้าเราจะดีเทลเข้ามาใกล้ๆนะครับดอกของพุดดงจะออกเป็นช่อนะครับตามซอกใบปลายกิ่งนะครับลักษณะดอกจะมีสีขาวนะครับผมที่ใจกลางดอกของเขาจะมีสีแดงอมชมพูนะครับแต่ถ้าเราเดินผ่านนะครับมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับยิ่งนะครับถ้าดอกมันบานพร้อมๆกันหลายดอกนะครับเวลาเราเข้าไปใกล้ๆนะครับจะได้กลิ่นโชยมาหอมสดชื่นเลยนะครับผมแล้วก็ดอกพุดดงนี้นะครับมีลักษณะคล้ายดอกเข็มขนาดใหญ่นะครับจึงทำให้บางที่ก็เรียกว่าเข็มดงหรือเข็มบุษบานะครับผม ต้นพุดดงนะครับผมหลังจากที่ออกดอกแล้วติดผลนะครับผลของเขานะครับผมจะมี สีเขียวนะครับรูปทรงรีนะครับดูคล้ายลูกลักบี้นะครับผมเมื่อผลสุกนะครับมันจะมีสีดำอมม่วงเข้มนะครับจนมันดูคล้ายผลของหนามเลี๊ยบหรือต้นสมอจีนนะครับจริงๆแล้วมันเป็นคนละชนิดกันนะครับผมจากข้อมูลหลายที่ที่ยืนยันมานะครับซึ่งผลของพุดดงนั้นนะครับมันจะกินไม่ได้นะครับผมสรรพคุณทางยานะครับก็มีสรรพคุณอยู่นะครับก็รากของเขานะครับก็จะชงน้ำดื่มแก้ท้องเสียแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับส่วนการขยายพันธุ์ของต้นพุดดงนั้นจะนิยมโดยการเพาะเมล็ดนะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดนะครับ ระยะเวลาในการเพาะก็ประมาณ1เดือนนะครับผมวันนี้นะครับก็มาแนะนำต้นไม้พุ่มนะครับ ที่มีชื่อว่าต้นพุดดงดอกมีกลิ่นหอมนะครับสีขาวสวยนะครับให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ